สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเอเหมือนเช่นเคยค่ะวันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยเหมือนเช่นเคยนะคะลูกภาษาไทยของเราก็วันนี้ครูเอก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวพยัญชนะไทยของเรา 44 ตัวเหมือนเดิมค่ะซึ่งวันนี้ครูเอกก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอักษรต่ำของเรานั่นเองเมื่อพร้อมแล้วเด็กๆไปดูบนกระดานพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะลูกวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัวนั่นเอง 24 ตัวของอักษรต่ำก็จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดก็คือ อักษรคู่ 14 ตัว ซึ่งอักษรคู่ 14 ตัวก็จะมีเสียงคู่กับอักษรสูงนั่นเอง เรามาดูกันว่า 14 ตัวมีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกเลย คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมนโท ทอผู้เท่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา พอนกคู่ นี่คืออักษรคู่ 14 ตัวของเรานั่นเอง ต่อไปเป็นอักษรเดียว 10 ตัว อักษรเดียว 10 ตัวก็จะไม่มีเสียงไปคู่กับอักษรเสียงสูง เราเรียกว่าอักษรต่ำเดียวนั่นเอง มี 10 ตัวด้วยกันนะคะลูกเรามาดูว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกเลย งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุลา และลอลิงนะคะลูก ต่อไปครูเอกก็จะพาเด็กๆไปอ่านประสมคำของเราเหมือนเช่นเคยระหว่างสระและพยัญชนะ ทีนี้พยัญชนะก็จะเป็นพยัญชนะอักษรต่ำที่เป็นตัวพยัญชนะต้นนั่นเองเด็กๆมาอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะลูก รออูกอลูกคออีดอคิด ลูกคิด ลออะระ คออะงอคัง ระคัง งออะดองัด งอแอะแงะ งัด แงะ พออึงอพึ่ง พึ่งไม่เอก พึ่ง พออาพา พึ่งพา มอแอแม่ แม่ไม่เอก แม่ นออำนำ นำไม่โท น้ำ แม่น้ำ ต่อไป ซออะกอซัก ฟออกอฟอ ซักฟอ วอโองอวง วอเอียนอเวียน วงเวียน มอโอนอมนทอโอโท มนโทฮอโอกอโฮฮออากอห้าโฮ ห้าชอโอมอชมฮออูฮูภูไม่เอกผู้ชมผู้เอาละค่ะเราก็ได้อ่านจบกันไปแล้ว ทีนี้ครูเอกก็จะฝากใบงานของครูเอกก็คือที่เราอ่านกันไปเมื่อสักครู่นี้เอง เป็นคำ ที่มีตัวพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำของเรานั่นเองนะคะลูกเด็กๆอ่านนะคะลูกแล้วก็เขียนใบงานของเราให้สวยงาม เสร็จแล้วเด็กๆต้องอ่านอีกหนึ่งครั้งนะคะลูกเสร็จแล้วก็จะเป็นใบงานเล่มที่2ของเราก็คือเล่มบุคคลและสถานที่นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะเรียนหน้าไหนกันนะคะลูกดูใบงานเล่มที่2ของเราเลยนะคะลูกใบงานเล่มที่2ของเราก็เล่มบุคคลและสถานที่นั่นเอง เรามาดูหน้านี้เลย จุดเทียนถวายพระพรนะคะลูกให้เด็กสนทนาจากภาพแล้วคัดคำตามรอยปะในรอยปะนี้อ่านว่า วันเฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่10อีกครั้งนะคะ วันเฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่10เด็กๆคัดตามรอยปะให้สวยงามเลยนะคะลูกซึ่งวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่10ของเรา ตรงกับวันที่28 เดือนกรกฎาคมของทุกปีเลยนะคะลูกและมาดูด้านล่างนี่เลย ด้านล่างให้เด็กเติมพยัญชนะให้เป็นคำที่สมบูรณ์แล้วระบายสีภาพจุดเทียนถวายพระพรนะคะลูกเด็กๆมาเปรียบเทียบระหว่างข้อความด้านล่างและข้อความด้านบนว่าตัวพยัญชนะตัวไหนมั่งที่ขาดหายไปให้เด็กๆนำมาเติมให้ครบและถูกต้องนั่นเองนะคะลูกทีนี้เด็กมาดูภาพด้านล่างเลย ภาพด้านล่างก็คือให้เด็กระบายสีภาพนะคะลูกบุคคลที่มาจุดเทียนถวายพระพรนะคะลูกให้สวยงามเลย เด็กๆต้องระบายสีภาพให้สวยงามนะคะทีนี้เรามาดูด้านนี้บ้าง หน้านี้ รำลึกรัชกาลที่5และรัชกาลที่9นั่นเอง ให้เด็กสนทนาจากภาพ และเขียนตัวเลขไทย ที่เป็นคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมแล้วระบายภาพนะคะ เด็กดูเลย ข้อความแรก วันปิยมหาราช วันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่5ตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี ข้อความต่อไปก็คือ วัน คล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่ 9 ตรงกับวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีนั่นเอง เด็กๆดูภาพนะคะลูก นี่คือรัชกาลที่ 5 ของเราที่เราเคยเรียนไปแล้วนั่นเอง และนี่คือภาพของรัชกาลที่ 9 นะคะลูก ที่เด็กมาดูด้านล่างว่าให้เด็กทำอะไร ให้เด็กนำเลขไทยมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมนี้ให้ถูกต้องนั่นเองนะคะลูกเด็กฟังข้อความเลย ฟ้าใสจะนำช่อดอกกุหลาบนี้ถวายแด่พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เท่าไหร่เอ่ยตรงนี้คือรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะคะลูกเพราะว่าดอกกุหลาบจะเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ 5 ของเราตั้งแต่ในอดีตอยู่แล้วนะคะลูกจนถึงปัจจุบัน พอวันที่ 23 ตุลาคมเนี่ยชาวไทยก็จะนำดอกกุหลาบไปถวายต่อ พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 นั่นเอง เด็กก็ต้องนำเลขไทยมาเขียนในช่องนี้เลย และระบายสีดอกกุหลาบนะคะลูกให้สวยงามตามตัวอย่างตรงนี้เลยนะคะลูกเขาระบายสีให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีชมพูก็ได้นะคะลูก มาดูข้อความต่อไปเลย ข้อความนี้ซันจะนำพวงมาลานี้ถวายแด่พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เท่าไหร่คะรัชกาลที่ 9 นั่นเอง และเด็กก็ต้องระบายสีพวงมาลาพวงนี้ให้สวยงามตามตัวอย่างนี้เลย เด็กสามารถดูตัวอย่างที่เขาระบายให้เด็กดูได้นะคะลูกและระบายให้สวยงามเลย เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านนะคะ และเมื่อเด็กๆทำเสร็จทั้งสองเล่มแล้ว อย่าลืมส่งการบ้านนะคะ แล้วพบกับครูเอใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ